มีแต่น้องสิขอเลี้ยงแม่นผู้เดียวนะคำเอ่ยโอ้ยเด้อนางเด้อ ในเท่านี้นะท่านสจครับเชิญครับ คำไล่การ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
คำไล่การครับ ก้อนบอกไฟท่านสจจะขึ้นคำไล่การ <laughs> อาต่ำคอ มันน้ำมันไว้จาก
มาหรือยังพร้อมหรือยังครับ
มันน้ำมันไว้จากมันมันเปลี่ยน
ยังครับยังครับเดี๋ยวถ้าพร้อมจะส่งสัญญาณนะครับผม
ยังไงนะครับ
โอเคครับโอเคครับ วันนี้เสร็จแน่นอนครับ รับรองจากด้วยเกียรติท่านนายกนะครับสุวรรณวิชัยวันนี้ต้องจุดให้เสร็จนะครับสุดยอดให้กับท่านนายกด้วยนะครับ
สวดสวด
นะครับด้วยเกียรติของท่านประธานจุด จัดงานนะครับและก็ท่านสจคงเดชวันนี้ถ้าไม่หมดไม่เลิกใช่ไหมท่านสจครับสุดยอดนะครับสจด้วยนะครับ นะครับวันนี้ท่าน
ขออนุญาตครับท่าน
ครับ
นะครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ
ฐานตรวจบั้งไฟแสน
ครับ
ของท่านสจคงเดชเชิญอาทิตย์พร้อมแล้วครับท่าน
พร้อมหรือยัง
เชิญครับ
พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 จุด
จัดจัดจัด จัด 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 เที่ยงคักหวะ จัด จัด โอ้แล้วจัดไฟมันเที่ยง
ครับ เดี๋ยว
โอ้
โอ้
สุดยอดสุดยอด
จะไม่เถียงครับจะไม่เถียงครับผมไปเนี่ย
นะครับสุดยอดครับ สุดยอดครับ สุดยอดท่านสจ โอ้ยด้วยบุญบารมีของหลวงปู่นะครับ ท่านสจกติขึ้นแท็กซี่ละ ดวงของท่านสจกติขึ้นแท็กซี่ละครับ สูงกว่าใจ นะครับสูงกว่าใจเลยนะครับ